จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์ WBC รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ระหว่างเจสซี่ แบม โรดริเกซนะครับกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ผลการชกนะครับเจสซี่ แบม โรดริเกซเจอกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นชิงแชมป์ WBC หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครับผ่านสามยกนะครับศรีสะเกษก็ดูได้ลูกหนักนะครับส่วนแบมโรดริเกซนี่มีความเร็วเจสซี่โรดริเกซวันนี้ก็ไม่หนีครับศรีสะเกษเองก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นๆนะพยายามยืนปักหลักแลกกันพอสมควรรูปเกมเป็นทางศรีสะเกษนะครับที่พยายามหาเหลี่ยมบุกส่วนโรดริเกซก็ยังป้องกันตัวและก็รอสวนได้ดียกสี่ศรีสะเกษทำได้ดีขึ้นมานะครับมีหมัดตัดลำตัวแล้วก็ฮุกซ้ายช่วงปลายยกขึ้นมาโอ้โหถือว่าได้ลุ้นเลยครับอาวุธที่หนักของเจ้าแบมแบมโรดริเกซครับก็มีหมัดหน้าแล้วก็มีความเร็วครับส่วนศรีสะเกษเองก็พยายามเดินเบียดแล้วก็ต่อยหนักๆไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับขึ้นยกที่เจ็ดนะครับศรีสะเกษโดนนับครับหลังจากนั้นก็พยายามเอาคืนรูปเกมรวมๆนะครับก็ต่อยกันมากยกแล้วศรีสะเกษดูยุบครับเพื่อนๆครับขึ้นยกแปดศรีสะเกษโดนยำใหญ่อีกหนึ่งชุดกรรมการดูแล้วศรีสะเกษน่าจะไม่ไหวนะครับแล้วก็คือเอาจริงมันก็พอได้อยู่นะแต่ว่าก็ดูแล้วศรีสะเกษไม่ตอบโต้ตามที่เขากำหนดไว้นะครับก็โดนจับแพ้ไปในยกที่แปดครับพูดถึงเจ้าแบมโรดริเกซกันหน่อยนะครับก็ปัจจุบันวัยเพียงยี่สิบสองปีเท่านั้นนะครับเขาชนะมาแล้วสิบหกไฟต์นะครับแล้วก็เป็นการชนะน็อกถึงสิบเอ็ดครั้งเลยครับถือว่าสถิติยังไม่แพ้ใครแล้วก็น่าจับตามองขึ้นไปเรื่อยๆครับส่วนศรีสะเกษครับเพื่อนยังไงก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับคนไทยด้วยกันครับก็นี่เป็นผลมวยครับมาให้เพื่อนได้รับดูรับชมถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยนะเพื่อนครับยินดีกับผลชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า นะครับสำหรับใครที่ชอบลุ้นมวยชอบดูมวยนะครับก็กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า นะครับเป็นมวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ครับหรือว่ากีฬาอื่นๆก็มีครับลองกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้าไปดูก่อน แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ